สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง บางบ่อสมุทรปราการ วันนี้เรามีอะไร เรามีเครื่องทำฟองตัวใหญ่ อันนี้เป็น2หัวเนาะ อันนี้เนี่ย ฟองก็จะกระจายได้เยอะนะคะ เครื่องใหญ่ ราคาไม่แรง สามารถปรับลูกเล่นได้ มีรีโมทให้ รีโมท เดี๋ยวเราจะปรับรีโมทดู รีโมท เหมาะกับงานปาร์ตี้สังสรรค์ งานแต่งงานบวช งานแต่งงาน งานกินเลี้ยงงาน สารพัดงานนะคะ เอาไปประดับตกแต่งสร้างบรรยากาศได้ ท่านใดที่สนใจสินค้า สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0661293804 หรือร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง บางบ่อสมุทรปราการ สินค้าราคาไม่แรงนะคะ สามารถสอบถามหรือ แอด ID Line มาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0661293804 หรือจะทัก Facebook ส่วนตัวเพลงแดนเด็กดื้อสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ